เชื่อไหมครับว่าค้างคาวที่ตัวเท่าคนเนี่ยมีอยู่จริง ๆ ครับ กลางป่าลึกในฟิลิปปินส์มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ห้อยหัวอยู่บนต้นไม้สูงๆ มันไม่ได้แค่บินได้นะครับ แต่ว่ามันกำลังเฝ้ามองสิ่งมีชีวิตที่ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตของมัน ค้างคาวตัวที่นิกพูดถึงเนี่ยมันมีอยู่จริง ๆ นะครับ มันคือค้างคาว Giant Golden Crown Flying Fox ค้างคาวตัวที่กางปีกแล้วจะใหญ่เท่ากับแขนผู้ชายที่กางออก แล้วถ้ามันห้อยหัวอยู่นิ่ง ๆ ตรงหน้าคุณเนี่ย มันจะมีความสูงเกือบเท่าครึ่งหนึ่งของตัวมนุษย์ จากภาพที่ไวรัลในอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นภาพของค้างคาว Giant Golden Crown Flying Fox ที่ถูกพบในฟิลิปปินส์เขาบอกว่าในปี 2020 นั้นภาพนี้ถูกโพสต์หลังจากที่เจ้าของเนี่ยเดินเข้าไปในโรงจอดรถและพบว่ามันห้อยหัวอยู่ หลายคนต่างก็คาดเดาครับว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพจริงหรือว่า fake แต่ในที่สุดครับก็มีคนออกมา confirm แล้วว่าภาพนี้เนี่ยคือของจริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ภาพนี้เนี่ยใช้เทคนิคที่มุมมองของค้างคาวนั้นอยู่ใกล้กับกล้อง จนทำให้มันนั้นดูมีขนาดที่ใหญ่กว่าความเป็นจริง แต่อย่างไรก็ตามครับค้างคาวตัวนี้เนี่ยคือค้างคาวสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด โดยที่มันมีความสูงได้มากถึง 40 เซนติเมตรแต่ถ้าเมื่อใดที่มันกางปีกเนี่ยจะวัดความกว้างได้มากสุดถึง 170 เซนติเมตรซึ่งเท่ากับตัวคนเลยครับ มันจะถูกเปรียบเทียบเมื่อกางปีกว่าเป็นค้างคาวที่ตัวใหญ่เท่ากับตัวของมนุษย์ แต่ไม่ต้องตกใจกลัวไปนะครับค้างคาวพวกนี้เนี่ยเป็นค้างคาวที่กินผลไม้ แล้วก็พบมากในฟิลิปปินส์มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียครับ มีใครที่เคยเจอค้างคาวตัวใหญ่เท่านี้ไหมครับ